はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ที่เหมือนกับของสัปดาห์ที่แล้วเลย แต่ว่าเป็นในรูปแบบของการลงโซโล่ลงคนเดียวนะครับอ่ะแล้วก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อแรกที่เป็น Limited Quest นะครับซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือจะเป็น Quest อันนี้ที่จะเป็นการลงแบบเป็นปาร์ตี้ แปด คนด้วยกันนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ได้มีการเพิ่ม quest ที่ สอง มา ซึ่งเป็นตัว quest ที่ลงแบบโซโล่ลงคนเดียวนะครับ กับตัว quest Drill An Even Chillier Chase นะครับ จากเดิมที่เป็น Two Chillier Two Chase ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นในรูปแบบของการลงโซโล่คนเดียว แล้วก็เลเวลของมอนสเตอร์นั้น ก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาเป็นเลเวล เก้าสิบห้า นะครับ จากเดิมที่จะเป็นเลเวล เก้าสิบ กันแล้วนะ แล้วก็จะมีแค่ rank นี้แค่ rank เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับการเข้าตัว quest นี้นั้น ก็คือจะดูที่แต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไปถึงสามารถลงกันได้ แล้วก็สำหรับการผ่านก็คือทำการกำจัดมอนสเตอร์ตามเป้าหมาย หรือว่าปล่อยให้เวลาหมดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า quest นี้จะไม่มีการล้มเหลวนะครับ คือยังไงก็ผ่านกันอย่างแน่นอน แต่ว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่เราสามารถเล่นกันไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนกันด้วยนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นของ drop กันบ้างสำหรับของ drop เนี่ยก็จะมีแบบเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือทั้งตัวอาวุธสิบเอ็ดดาว ชุดเกราะสิบ ดาว ตัวบัตร เอส พี ของตัวกิจกรรม ฉลองครบรอบ สามจุดห้า ปี มีตัว เลเอ็น Weapon Base B เอยหลอดแกนกีกัสมี Master Fragment MARS Updater แล้วก็มีตัว P Skill แบบ Level หนึ่ง กันด้วยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ อ่านั่นก็คือการเล่นผ่านในแต่ละรอบแล้วก็การเล่นผ่านครั้งแรกนะครับสำหรับการเล่นผ่านครั้งแรกสุดเนี่ยเราจะได้รับบัตรใบนี้มานะครับ ก็คือตัวบัตร Special Scrap ของตัวกิจกรรมจำนวน สิบ ใบ ซึ่งอันนี้ได้แบบเป็นบัตรเต็มๆมาเลยนะครับ ได้มา สิบ ใบแค่ครั้งเดียวต่อ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้น แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มกิจกรรมนะครับ ด้วยความที่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมกันแล้ว ซึ่งการผ่านแต่ละรอบนะครับ เราจะได้รับตัวแต้มกิจกรรมเนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนแต้มต่อรอบ อันนี้ขอย้ำว่าเป็นแบบต่อรอบนะครับ ซึ่งก็จะรวมไปถึงตัว quest ที่ลงแบบเป็นปาร์ตี้เหมือนกัน ก็จะเห็นว่าจะมีตัวแต้ม zero point เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งแสนแต้มต่อรอบนะครับ แต่ว่า หนึ่งแสนแต้มตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ rank ที่เราจบกันได้ด้วยนะครับ คือถ้าสามารถชนะบอสตอนสุดทางได้เนี่ย ยังไงก็ได้รับ rank S กันอยู่แล้ว ก็จะรับแต้มไป หนึ่งแสนแต่ถ้าหากว่าได้ rank A ก็จะมีการแบบลดแต้มลงมาตามแต่ละขั้นแต่ละขั้นกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าต่อให้ rank ต่ำสุดเนี่ยยังไงก็ได้หลักหมื่นกันอยู่ดีนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของตัว quest นี้ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงของตัว Arc Record ด้วย ก็คือเป็นการแข่งกันเก็บแต้มนั่นเองนะครับ ถ้าว่าเก็บแต้มจากตัว quest นี้ได้เยอะขนาดไหน ก็จะเป็นการจัดอันดับ ranking แล้วก็ถ้าหากใช้อาวุธที่แบบเป็นของประจำคลาสเนี่ย ก็จะมีการบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กันด้วยนะครับ มันจะมาพิเศษสำหรับการลงแบบโซโล่แต่ว่าแบบปาร์ตี้ อ่ะสมัยปาร์ตี้จะไม่มีนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น art record พิเศษที่มีแค่การลงแบบโซโล่ลงคนเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะงั้นก็ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นห้องรอของตัว quest นี้ซึ่งก็จะเหมือนเดิมกันเลยนะครับ แค่สถานการณ์เนี่ยมีพายุมาอ่ะตรงนี้ก็ทำการเก็บยาฟื้นเลือดแล้วก็เปิด teleport เพื่อที่จะเริ่มตัว quest กันได้เลยนะครับ ซึ่งตัว quest นี้จะยังคงเหมือนกับตัว quest แบบลงปาร์ตี้แต่ว่ามีบางส่วนที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเช่น ในตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบว่าเจอกับลูกน้องแบบหลาย ๆ ตัวก่อนใช่ไหมแต่ว่าคราวเนี่ยเปิดมาคือเราสู้กับบอสในทันทีกันเลยนะครับ แล้วก็ยังคอนเซ็ปต์เดิมก็คือในแต่ละ wave เนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดกันอยู่ด้วย ถ้าหากว่าเวลาหมดลงปุ๊บ quest ก็จะเป็นการตัดจบณตรงนั้นกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรีบทำการกำจัดให้บอสเนี่ยรีบหนีไปจุดอื่นให้ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะจบ quest กันตรงนี้ในทันทีกันเลยนะครับอ่ะเราก็ทำการสู้กับบอสไปเรื่อยๆเพื่อเปิดทางนะครับ เมื่อกำจัดบอสเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ตัว floating board เนี่ยในการพุ่งทะยานกันต่อไปได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เส้นทางก็จะยังคล้ายๆเดิมแต่ไปบางจุดที่แบบมีการปรับไปอย่างเช่นตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีแท่นระเบิดเนี่ยมาให้เราแบบว่าระวังโดนกันหน่อยนะครับแล้วก็ข้างหน้านี้จากเดิมที่เราจะตรงไปเนี่ยมันจะแบบหักเลี้ยวซ้ายมาเลยก็คือด้านหน้าตรงนั้นเราจะไม่ต้องไปกันแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการปรับจุดเกิดของตัว monster เออแล้วก็การแข่งตัว art record ที่พูดถึงกันไปนะครับมันจะนับเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มเป็นหลักก่อนนะครับซึ่งหมายความว่าเราต้องกำจัด monster เนี่ยให้ได้มากมากที่สุดเท่าที่จะมากได้อ่าตรงนี้เราก็จะเห็นว่าแบบมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางและขณะนี้ก็จะมีตัวโฟลัมบาให้เก็บกันอยู่ด้วยอ่าซึ่งถ้าหากว่ากดกระโดดตรงไปแท่นกระโดดพอดีเนี่ยมันจะสามารถทำการเก็บได้แบบเป๊ะๆแล้วก็ไม่โดนตัวแท่นระเบิดกันด้วยนะครับตัวทุ่นระเบิดสี่อ่าแล้วก็ข้างหน้านี้จะเดิมที่จะเจอกับตัวช้างตัวแมมมอธเนี่ยสองตัวก็จะเหลือแค่ตัวเดียวกันแล้วนะครับอ่ะอย่าเพิ่งยิงมาสิ <laughs> ยิงไม่โดนกันพอดีเลยสิอ่าตรงนี้เราก็สู้เพื่อที่จะเปิดทางกันต่อไปนะครับ เปิดทางไปต่อนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้จะมีการปรับเรื่องเกี่ยวกับตัวบล็อกพื้นนะครับมันจะน้อยลงนะอ่าเราจะเห็นว่าตำแหน่งของตัวบล็อกเนี่ยมันจะแบบค่อยๆแคบลงแคบลงแคบลงมานะครับแล้วก็ข้างหน้านี้มันจะไม่มีอ่าเรื่องเกี่ยวกับตัวแท่นสวิตช์กดทางลับกันแล้วนะครับเพราะว่าแบบนี้เนี่ยไม่มีทางลับแยกอะไรกันแล้วนะแต่ว่าจะเป็นการให้เรามาเก็บตัวฟลบาร์กันแทนแล้วก็ตรงนี้มันจะมีตัวหนอนใช่ไหมครับสำหรับคนที่ต้องการจะทำแต้มนะครับต้องกำจัดทุกตัว อ่ะก็จะทุกตัวแบบนี้นะครับเพื่อที่จะรับเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็แบบว่าอาจต้องแบบยอมเสี่ยงชนตัวหนอนกันหน่อยนะครับด้วยความที่ว่าหนอนพวกเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะชนเราตายได้เหมือนกันก็ระวังระวัง damage กันด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้จะจะบอสเยติรอบที่สองอ่ะมาแล้วก็ทำการสู้ต่อไปตามปกตินะครับ เข้าสู่ wave ที่สี่นะครับอ่ะตรงนี้จากเดิมที่มันจะแบบตรงไปทางขวาแต่คราวเนี้ยทางมันจะเป็นแค่ทางเดียวก็คือจะแวะมาทางซ้ายที่มันเป็นทางลับจากแบบลงแบบเป็นปาร์ตี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ขอให้ย้ำว่าอ่าถ้ากดยาได้กดไปได้เลยนะครับเพราะว่าตัวหนอนเนี่ยมันจะตีสวนมาแบบนี้ซึ่งมันแบบเออจะตายแล้ว <laughs> เกือบตายกันเลยทีเดียวนะครับเอ้ยฮิวฮิวสู้อันนี้อันนี้คือให้กดยาฮิวสู้กันไปได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองกันแล้วนะอ่าแล้วก็วิ่งตามทางมากำจัดตัวกวางมันจะเป็นการเพิ่มเวลาของตัว quest นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็เหมือนเดิมก็คือจะกับเจ้าแมวน้อยนั่นเองอ่ะซึ่งตรงนี้นะครับมีฟรบะอะไรกดกดกันไปได้เลยนะจะสังเกตว่าตอนที่เราแบบใช้ตัวบอร์ดวิ่งตามทางมาเนี่ยมันก็มีฟรบะให้เราเก็บกันตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เก็บใช้งานฟรบะได้ใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ จบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับแหมเมื่อกี้ตอนเข้ามาอาจจะแบบมีการโดนทุ่นระเบิดกันไปเล็กน้อยกันละเนอะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจบตัว quest แบบลงโซโล่ลงคนเดียวกันแล้วนะครับหลักการก็จะคล้ายๆเดิมเลยเนอะแต่ว่ามีการปรับให้ monster เนี่ยมันน้อยลงมาอ่ะมีการกำจัดตัว monster ได้แต้มมาเท่านี้เวลาเท่านี้มีการบอกเวลาเคลียร์มานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตตัว rank เนี่ยในแบบในทุกๆวันกันอยู่แล้วก็สามารถมาเช็คอันดับกันได้เลยนะครับซึ่งอันดับเนี่ยจะนับจากแต้มก่อนเป็นหลักนะแล้วก็ค่อยดูเรื่องเกี่ยวกับเวลากันต่อไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นของ drop นะครับที่จะมีทั้งแบบตัวอาวุธอ่ะซีรีส์เอเดดิมเอยเหรียญเอ็นเวพอนเบดบีมีตัวของเทพต่างๆแบบว่า Icing Off Icing Kill ฟอรันชังมีของอัปเกรดมีตัวหลอด แอล ซี ต่างๆเศษบัตรก็มีการได้รับกันได้นะครับบัตรตัว Special Scan Ticket กันแล้วนะมีของที่แบบใช้ในการอ่าทำเรื่องเกี่ยวกับ พี เอ มีเรื่องเกี่ยวกับตัวหลอดกีกัสอ่ะหลอดกีกัสขั้นสี่ก็มี drop เหมือนกันนะครับหลอด แอล ซี ต่างๆ blah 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 แล้วก็หลอดฟิวเจียก็มีการ drop เหมือนกันแต่จะเป็นตัวมากุนิฟูกับตัวโฟมิโดฟิวเจียก็สามารถมาหาตัว quest กันได้อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือมีเนื้อ drop กันด้วยนะครับ โอเคเคลียร์ของเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะมีการถามว่าเราจะออกจาก quest เลยไหมหรือว่าจะทำการ retry ทำการเริ่มต้นใหม่นะครับก็สำหรับคนที่ต้องการจะเริ่มใหม่เนี่ยก็สามารถกดหัวข้อที่สองได้แต่ต้องการจะออกก็กดหัวข้อแรกกันไปได้เลยแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถออกมาจากตัว quest กันได้อ่ะนี่ก็จะเป็นการเล่นตัว quest แบบลงโซโล่ในครั้งนี้นะครับซึ่งอันนี้ขอมาย้อนมาดูเรื่องเกี่ยวกับตัว Ark Record กันหน่อยนะครับอ่ะสำหรับตัว Ark Record อ่ะสำหรับตัว Ark Record ที่เป็นการลงโซโล่นะครับมันจะเป็นการที่ให้เราทำการลงแบบโซโล่โดยแยกรางวัลเนี่ยตามแต่ละคลาสเลยนะครับก็คือถ้าผมเล่น Ranger เมื่อกี้นี้ก็แบบว่าอาจจะบันทึกในส่วนของตัว Ranger แล้วก็คะแนนสูงสุดนะครับก็คือจะเป็นตามนี้ สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ แต้มนะครับนี่คือแต้มรางวัลสูงสุดที่เป็นไปได้ในตัว quest นี้เพราะว่ามันมี monster อย่างจำกัดนะครับถ้าเราสามารถชนหนอนตายทุกตัวระหว่างทางได้ก็จะได้รับแต้มมาตามนี้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการวัดเรื่องเกี่ยวกับเวลาละอ่ะเราสามารถจบเวลาได้เท่าไหร่ก็จะเคลื่อนดับอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมทำคะแนนสูงสุดได้ใช่ไหมแล้วก็ใช้เวลาเคลียร์ห้านาทีห้าสิบเจ็ดงั้นเหรอก็น่าจะอยู่ระดับประมาณสักเอ่อประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันจะอัปเดตในวันต่อไปตอนประมาณสักอ่าสิบเอ็ดนาฬิกาอะไรประมาณนี้ก็จะมีการอัปเดต ranking กันไปประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะมา แข่งทำอันดับอะไรแบบนี้นะครับสามารถเน้นเข้าร่วมได้เพราะว่าของรางวัลเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสามระดับใช่ไหมครับก็คือระดับ Gold Silver แล้วก็ Bronze ซึ่งระดับ Bronze เนี่ยขอแค่เข้าร่วมก็พอแล้วซึ่งของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเหรียญ R Record Base จำนวน ยี่สิบ เหรียญนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถลงได้ครบทั้ง สิบคลาสรับไปเลยเต็มๆ สองร้อย เหรียญกันเลยนะครับแล้วก็วิธีการอ่ะมันง่ายมากเลยนะครับก็แค่เล่นเป็น main class นั้นเข้าตัว quest ไปปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้เวลาหมดได้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมได้ทำการลงตัวคลาสฟอร์สแบบว่าเป็น main class ลงไปใช่ไหมแล้วผมก็ไม่ตีบอสเลยนะครับคือวิธีการเนี่ยก็แค่เข้าตัว quest ไปแล้วก็รอให้หมดเวลาหนึ่งนาทีครึ่งใน wave แรก quest ก็จะเป็นการตัดจบแล้วก็มันนับอันดับด้วยนะครับนี่จะเห็นว่าคลาสฟอร์ผมเนี่ยศูนย์คะแนนหนึ่งนาทีครึ่งแล้วก็ได้อันดับบลอนทองแดงกันด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะแบบว่าเอ้ยขอแค่เข้าร่วมรับตัวเหรียญแบบฟรีๆยี่สิบเหรียญเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ในการเล่นแต่ละคลาสกันได้เลยนะครับอันนี้แบบว่าแบ่งกันทุกคลาสสิบคลาสกันเลยทีเดียวนะก็สามารถมาลงกันได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัว task หรือก็คืองาน อ่ะสำหรับตัวงานที่เป็นงาน Daily นะครับตัว quest นี้ไม่เกี่ยวเลยนะ quest แบบลงโซโล่นะครับไม่ได้เป็นเงื่อนไขในการผ่านตัวงานนะครับหมายความว่าเราลงแบบเป็นปาร์ตี้ก็พอแล้วส่วนการลงแบบโซโล่เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะทำอันดับอะไรแบบนั้นนะครับก็สามารถไปแยกลงกันได้อันนี้ก็จะแบบว่ามีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัว title หรือก็คือฉายาสำหรับตัวฉายานะครับมันจะมีของแบบโซโล่กันด้วยก็คือจะเป็นการผ่านตัว quest นี่แหละแบบโซโล่แต่ว่าจะเป็นการจบแบบ rank S นะครับถ้าหากเป็นปาร์ตี้เนี่ยไม่สนใจ rank นะจะจบ rank อะไรก็ได้แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบโซโล่เมื่อกี้นี้ต้องจบ rank S เนี่ยอย่างน้อยๆสักหนึ่งครั้งก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขของรางวัลก็จะเป็นทั้งชื่อฉายาแล้วก็แต้ม Star Gem อีก ห้า เอส จี ด้วยกันนะครับซึ่งตัว Limited Quest ทั้งสองแบบนี้นะครับแบบปาร์ตี้กับแบบโซโล่มีเวลาแค่อีกหนึ่งสัปดาห์ก็คือจะไปจบในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับใครที่ยังลงไม่ครบ อาร์ Record ยังไม่ได้ไปลงก็ลงให้เรียบร้อยก่อนถึงวันที่ สิบแปด นี้กันด้วยก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน